สวัสดีครับ ผมนายเกียรติศักดิ์ มานุจำ ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนธาตุศรีนคร วันนี้จะมานำเสนอ Best Practice ด้านวิชาการการจัดทำโครงงานวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องหุ่นยนต์บังคับแขนกลแบบเคลื่อนที่ได้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันเทคโนโลยีได้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มีการพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ทำให้เทคโนโลยีได้มีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ เช่นด้านการศึกษา เพราะได้มีการนำความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในด้านต่างๆ เช่นการเขียนโปรแกรม นำมาเป็นเนื้อหาในรายวิชาที่เรียนในชั้นเรียน ทำให้สามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบชิ้นงานต่างๆ นักเรียนที่ได้เรียนในรายวิชานี้ เห็นข่าวหุ่นยนต์กู้ภัยฝีมือคนไทย ที่ได้รับรางวัลระดับโลก จึงเกิดความสนใจที่จะนำความรู้ที่ได้เรียนมาออกแบบหุ่นยนต์ในรูปแบบของตนเอง โดยได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกแบบหุ่นยนต์ และการเขียนโปรแกรม โดยที่ออกแบบให้หุ่นยนต์สามารถเคลื่อนที่ได้ และมีแขนกลที่สามารถหยิบจับสิ่งของ โดยต้องการให้สามารถบังคับ และทำงานผ่านระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟนได้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อออกแบบหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนที่ไปหยิบจับสิ่งของตามต้องการ 2. เพื่อศึกษาประยุกต์ใช้หลักการต่อวงจรและการเขียนโปรแกรม ร่วมกับการใช้แอปลิงก์ในการควบคุมอุปกรณ์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สมมติฐาน 1. หุ่นยนต์บังคับแขนกลแบบเคลื่อนที่ได้ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สามารถบังคับแขนกลและล้อให้เคลื่อนที่ได้ตามต้องการผ่านแอปพลิเคชัน โดยใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารกันระหว่างอุปกรณ์ 2. แขนกลสามารถรับน้ำหนักวัตถุได้ 1,000 กรัม 3. ระยะการสั่งการของหุ่นยนต์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัวแปรที่เกี่ยวข้อง ตัวแปรต้น กำลังการยกวัตถุของแขนกล อุปกรณ์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัวแปรตาม น้ำหนักของวัตถุ ระยะการรับสัญญาณ ตัวแปรควบคุม อุปกรณ์สั่งการหุ่นยนต์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่มีแขนกล ใช้ในการหยิบจับสิ่งของ และสามารถเคลื่อนที่ตามคำสั่งที่ต้องการ 2. สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 3. ได้ศึกษาทักษะในการออกแบบ ผ่านความรู้จากการเขียนโปรแกรม และทำให้เกิดทักษะในการทำงานร่วมกัน วัสดุอุปกรณ์ บอร์ดและฐานบอร์ด ESP8266 มอเตอร์ไดรฟ์ตัวขับมอเตอร์ 2 ทาง เซอร์โวมอเตอร์ แขนจับอะคริลิก ถ่านชาร์จและรางถ่าน สายจัมป์ เกียร์มอเตอร์ ล้อรถบังคับ แผ่นอะคริลิก วิธีการดำเนินการ ศึกษาอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องใช้ในการทำชิ้นงาน และศึกษาวิธีการเขียนโปรแกรม จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อย่างเช่นใน Google ใน YouTube หรือใน Facebook 2. ออกแบบจำลองโครงสร้าง โดยใช้ไม้อัดในการจำลองก่อนที่จะสร้างชิ้นงานจริง 3. เขียนโค้ดโดยใช้บอร์ด ESP8266 4. ออกแบบแอป Blynk ให้เป็นตัวกลางที่สามารถติดต่อสื่อสารกันระหว่างตัวบอร์ดและตัวหุ่นยนต์ โดยที่สามารถบังคับการทำงานและการสั่งการผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ 5. นำแผ่นอะคริลิกมาตัด โดยใช้คัตเตอร์ตัดอะคริลิก เลื่อยฉลุ หรือสว่าน ในการตัดและเจาะแผ่นอะคริลิกตามที่ได้ออกแบบ และมีการเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้สวยงาม 6. เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะนำมาใช้ประกอบให้ครบถ้วน 7. ประกอบชิ้นงานตามที่ออกแบบไว้ 8. ทดสอบประสิทธิภาพในการทำงานของชิ้นงาน หลักการทำงาน หลักการทำงานของตัวหุ่นยนต์ 1. จะมีการสั่งการหรือควบคุมผ่านแอป Blynk ในโทรศัพท์มือถือ โดยมีการตั้งค่าปุ่ม ตั้งค่าตัวบังคับต่างๆ ตามที่ต้องการ อย่างเช่น บังคับในการเคลื่อนที่ให้เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา บังคับในการขยับแขนกลตามองศาที่กำหนด โดยในแอปในมือถือจะทำงานเชื่อมโยงกับตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Blynk โดยที่เราจะต้องไปกำหนดค่าต่างๆใน Blynk ว่าปุ่มไหนจะให้ทำงานยังไง และมีการเก็บค่าอย่างไร เพื่อนำค่าข้อมูลเหล่านั้นไปเชื่อมโยงกับที่เราเขียนโปรแกรมในบอร์ด ESP8266 ว่าจะให้มีการทำงานของขาในบอร์ดนี้ทำงานเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ตัวใด และให้มีการเก็บค่าอย่างไร และให้แสดงผลอย่างไร โดยที่ตัวบอร์ดจะทำการเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว มอเตอร์ drive ในการขับเคลื่อนล้อทั้ง 4 ล้อนะครับ โดยให้มันเชื่อมโยงกันว่าจะให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เดินหน้าถอยหลัง หรือจะเป็นตัว servo ที่ใช้ในการบังคับแขนกลว่าจะให้มีการขยับ ในมุมกี่องศา เพื่อให้อุปกรณ์เกิดการทำงาน หลังจากที่ประกอบ หุ่นยนต์เสร็จแล้ว จึงนำตัวหุ่นยนต์มาทำการ ทดสอบประสิทธิภาพทำให้ได้ผลการทดสอบดังนี้ ลำดับที่ 1 การทดสอบประสิทธิภาพการรับน้ำหนักของแขนกล จากการทดลองพบว่าแขนกล ในตัวตำแหน่งแขนจับ สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด 400 กรัม ในส่วนตำแหน่งของแขนยก สามารถรับน้ำหนักได้ 600 กรัม การทดสอบประสิทธิภาพการรับ สัญญาณคำสั่ง โดยจะแบ่งเป็น 2 อย่าง อย่างแรกก็คือการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi จาก Hotspot มือถือ และการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์ Wi-Fi ทำให้พบว่า ในการปล่อย สัญญาณจากอุปกรณ์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ยิ่งอุปกรณ์มีคุณภาพมากเท่าไหร่ ก็สามารถทำให้ตัวหุ่นยนต์ สามารถรับคำสั่งได้ระยะไกลมากขึ้นเท่านั้น ข้อเสนอแนะ การที่จะทำแขนกล จะต้องมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เราจะต้องเพิ่มกำลังของ servo ให้มีกำลังมากขึ้น หรือ เพิ่ม คุณภาพของ servo นะครับ ยิ่งมี ราคาที่สูงขึ้นกำลังที่จะยก ของ servo ก็จะมีกำลังมากขึ้นตามไปด้วย ถ้าใช้ servo ตามท้องตลาดที่มีราคาถูก มันจะส่งผลให้การทำงานของ servo ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ 2. มอเตอร์ล้อ ถ้าเพิ่มกำลังของถ่าน ก็จะสามารถทำให้เคลื่อนที่ได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะยิ่งเราใส่ ถ่านที่มันมีกำลังมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้การเคลื่อนที่อุปกรณ์ที่ไปเคลื่อนที่มอเตอร์ล้อเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นและนานมากขึ้นเท่านั้น แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูในส่วนของอุปกรณ์ตัวบอร์ดว่าสามารถ รับ กำลังไฟฟ้าได้เท่าไหร่ เพราะถ้า กำลังไฟฟ้าที่มันเกินก็จะทำให้บอร์ดมันเกิดอาการไหม้ได้ 3. สามารถต่อยอด นะครับ โดยการเพิ่มกล้องเข้าไปในตัวบอร์ด ให้ตัวบอร์ด ESP8266 เนี่ย มีการเก็บ ภาพแล้วก็ส่งภาพไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Blynk เพื่อให้เห็นภาพในเวลาการควบคุมได้ ผมขอจบการนำเสนอ Best Practice ด้านวิชาการ การจัดทำโครงงานในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ